จะเป็นยังไงเมื่อบริษัทขายตรงค้นพบวิธีขายสุดแปลกที่จะแหวกทุกขนบธรรมเนียมและศีลธรรมเมื่อพวกเขาได้จ้างยอดนักขายทั้ง 4 คนให้มาแกล้งเป็นครอบครัวกำมะลอและหลอกขายของต่างๆให้กับเหล่าเพื่อนบ้านไฮโซสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Johnson Family ลวงโลกแล้วกลยุทธ์การขายของพวกเขาจะเป็นยังไงจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหรือไม่ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับครอบครัวกำมะลอที่กำลังขับรถย้ายบ้านมาในหมู่บ้านไฮโซหลังใหม่สตีฟผู้รับบทเป็นพ่อก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะนี่เป็นการรับบทครอบครัวปลอมๆครั้งแรกของเขาส่วนผู้รับบทคุณแม่อย่างเคสก็เป็นนักขายมือทองแถมเป็นหัวหน้าทีมที่ผ่านงานครอบครัวกำมะลอมาแล้วหลายต่อหลายครั้งและผู้รับบทลูกทั้งสองคนก็คือน้องเจและน้องมิกเรียกว่าหน้าตาดีทั้งบ้านบริษัทเขาคัดมาแล้วข้าวของเครื่องใช้ของตกแต่งบ้านก็ถูกส่งมาก่อนที่พวกเขาจะมาถึงถูกจัดเรียงไว้อย่างสวยงามปานจะเป็นบ้านตัวอย่างต่อมาเราก็จะได้รู้จักกับสาวบ้านข้างๆที่มีชื่อว่าซัมเมอร์เธอก็เป็นนักขายเหมือนกันแต่ดูเหมือนกลยุทธ์จะไม่เอาไหนคุณผัวอย่างแลลี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงทั้งคู่ไม่รู้ว่าบ้านของครอบครัวโจรนั้นเป็นยอดนักขายการตลาดแนวใหม่ก็เลยเดินเอาของไปทำความรู้จักแล้วก็กลับเป็นฝ่ายโดนป้ายยาซะเองตกดึกสตีฟก็มาบอกกับเคสว่าแหมเมื่อตอนเย็นพวกเราก็เล่นละครเนียนเหมือนกันนะเนี่ยเคสบอกว่าเออก็จริงแต่ฉันว่าคุณเล่นเวอร์ไปหน่อยปรับ level acting ลงมาหน่อยก็เห็นจะพอดีสองผัวเมียปลอมๆนี้คุยกันเสร็จก็แยกห้องกันนอนเพราะภายใต้หน้ากากทั้งคู่ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเช้าวันต่อมาทั้ง4คนก็มาประชุมกันเพื่อแยกย้ายออกไปทำหน้าที่ของตัวเองโดยที่ทุกการกระทำก็จะแฝงการ tie-in สินค้าไปด้วยเริ่มด้วยน้องเจนสุดสวยสมัยที่ยังไม่ได้คบกับพี่จอนนี่มารายงานตัวเข้าห้องเป็นนักเรียนใหม่ที่สวยใสใช้ไลจนเพื่อนๆถึงกับตะลึงตึงโป๊ะทางด้านสตีฟของเราที่อดีตเป็นถึงโปรกอล์ฟที่ไปไม่ถึงดวงดาวก็เลยผันตัวมาเป็นคุณพ่อกำมะลอวันนี้เขาก็ไปหาเหยื่ออยู่ที่สนามกอล์ฟแล้วก็เจอกับแลลี่เพื่อนบ้านก็เลยชวนไปตีด้วยกันสตีฟก็แกล้งบอกว่าเขาเป็นมือใหม่แต่ที่เขาตีได้ดีก็เพราะเทคโนโลยีสุดปังจากไม้กอล์ฟรุ่นใหม่นี้ชาวกวนก็สนใจกันใหญ่อยากจะได้มาใช้สักอันทางด้านเจ้าแม่อย่างเคสก็ไปทำผมที่ร้านไฮโซแล้วก็เริ่มทำความรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านผัวรวยต่อหน้าคนภายนอกสตีฟและเคสก็เล่นบทผัวเมียที่รักกันปานจะแหกตูดดมแต่เมื่อทั้งคู่กลับมาอยู่ที่บ้านปลอมๆของพวกเขาต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตไม่มีความหวานให้กันเลยแม้แต่น้อยเรียกว่าอยู่กับเพื่อนนะเต็มที่อยู่กับพี่อะที่เต็มกลางดึกคืนนั้นระหว่างที่สตีฟกำลังนอนหลับน้องเจนที่รับบทเป็นลูกสาวก็แอบย่องเข้ามาแก้ผ้าหาพ่อเพราะว่าเธอนั้นมีนิสัยชอบหนุ่มภูมิฐานเรียกว่าอยากเป็นซอก็อยากล่อทรงเสียแต่ก็ถูกเมียปลอมๆอย่างเคสจับได้มากระชากหัวมึงออกไปก่อนเธอก็ด่าเจนว่าเลิกทำสันดานแบบนี้ได้แล้วเพราะว่าน้องเจนนี่มีประวัติทำงานเสียมาหลายต่อหลายงานเพราะความอยากได้อยากโดนของเธอนั่นเองเช้าวันต่อมาทุกคนก็แยกย้ายกันออกไปทำหน้าที่เหมือนเดิมไอ้หนุ่มมิกก็ดูเหมือนจะเอาสเก็ตบอร์ดตัวใหม่มาขายเพื่อนๆส่วนน้องเจนสุดสวยก็เอาลิปตัวใหม่ไปโฆษณา สตีฟก็เอาเครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่มาอวดที่หน้าบ้านเขาทำให้เหล่าเสี่ยเพื่อนบ้านนั้นอยากจะได้ตาม การตลาดแนวใหม่นี่เป็นไปได้สวยจริงๆ เพียงแค่เหล่าสาวแม่บ้านได้เห็นเคสใส่รองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ก็พากันไปที่ห้างเหมามาใส่ตามเธอ หลังจากนั้นไม่นานเราก็จะได้พบกับ JKC ผู้เป็นเจ้าของบริษัทการตลาดแปลกๆแห่งนี้ วันนี้ JKC ก็มาเช็คสถิติยอดขายเดือนแรกว่าแต่ละคนนั้นทำยอดไปได้เท่าไหร่หนุ่มสตีฟนั้นเปิดตัวโคตรห่วยยอดเพิ่มแค่ 3% ส่วนสาวเคสยอดนักขายก็ล่อไป 20 ทำให้จบการประชุม KC ก็เรียกสตีฟมาคุยกำชับกับเขาว่าอยากให้นายตั้งใจมากกว่านี้ เคซีก็มาบอกกับเคสว่าดูท่าหมอนี่จะไม่ได้เรื่อง แต่เธอก็บอกว่าเธอขอเวลาอีกหน่อย เธอจะปั้นเขาให้เป็นยอดนักขายเช้าวันต่อมาเคสจึงวางแผนกลยุทธ์ว่าเธอจะจัดงานปาร์ตี้ขึ้นที่บ้าน เพื่อให้พวกเรามีโอกาสได้อวดของในสต็อก และทำยอดขายให้พุ่งกระฉูดไปเลยเป็นยังไง สุดสัปดาห์นั้นเธอก็จัดงานปาร์ตี้อาหารและเครื่องดื่มในงานนั้นก็สุดแสนจะอร่อย จนเหล่าคุณนายนั้นก็มาถามเคสว่าจ้างเชฟที่ไหนมาทำเคสก็บอกเชฟเชิฟที่ไหนไม่มีมีแต่อาหารแช่แข็ง พวกเธอก็เซอร์ไพรส์แหมต้องไปหาซื้อมากินบ้างแล้ว และเหมือนเคยต่อหน้าผู้คนหมู่มากเคสก็ไม่ลืมจะโชว์ความหวานกับสตีฟเพื่อให้คนอื่นนั้นอิจฉาในความ perfect ทางด้านไอ้หนุ่มมิกก็ได้เจอกับสาวที่ชื่อว่านาโอมิและดูเหมือนก็จะเกิดการ spark joy กันเกิดขึ้น ทางด้านน้องเจนก็ได้เจอกับเสี่ยอย่างเฮียอเล็กที่มาโม้ให้เธอฟังว่าเขานั้นมีเรือยอชต์น้องเจนก็บอกลำใหญ่หรือเปล่าล่ะอยากเห็นอเล็กก็บอกลำไม่ใหญ่หรอกแต่ใส่ไม่หยุดว่างๆก็มาดูได้ที่ท่าเรือ เจนก็บอกฉันไปแน่รอเมียคุณเผลอก่อนก็แล้วกัน ปาร์ตี้คืนนั้นจบอย่างสวยงามเหล่าเพื่อนบ้านก็ต่างพากันอยากได้ของที่อยู่ในบ้านซัมเมอร์ถึงกับบ่นกับผัวว่าฉันยอมตายขอแค่ได้โต๊ะกินข้าวตัวนั้นมาแลลี่ก็บอกกินข้าวไม่ว่าคืนนี้ผมขอกินตับได้ไหมแต่เขาก็ถูกเธอปฏิเสธบอกว่าอยาก concentrate กับการขายแลลี่ก็แฮวแดกต้องฝากความหวังไว้กับน้องอุ้มมืออีกแล้วเช้าวันต่อมาสาวเคสลองมาเปิดเช็คยอดขายดู แต่ดูเหมือนยอดขายของพ่อหนุ่มสตีฟนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเคสจึงเดินไปคุยกับสตีฟว่าที่ฉันเลือกคุณมาร่วมทีมนั้นก็เห็นเพราะว่าคุณนั้นมีเสน่ห์แต่ถ้าคุณยังไม่พัฒนาฝีมือการขายแล้วล่ะก็มีหวังทีมของเรานั้นแย่แน่สตีฟเห็นว่าเธอจริงจังวันนี้เขาเลยลองปรับกลยุทธ์ดู วันนี้เขาเข้าไปที่สนามกอล์ฟถึงแม้ว่าเขาเองจะเป็นโปรกอล์ฟอยู่แล้วเขาก็แกล้งทำเป็นตีไม่เป็นแล้วก็มาขอลงเรียนระหว่างเรียนเขาก็ใช้อุปกรณ์ไม้กอล์ฟของเขาครูฝึกก็ถึงกับงงว่าทำไมมึงตีเก่งจังสตีฟก็บอกไม่มีอะไรแค่อุปกรณ์มันดีโดยเหตุนี้ครูฝึกจึงเอาไม้ของสตีฟไปแนะนำให้คนอื่นๆต่อทำให้ยอดขายของสตีฟตอนนี้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเพอแป๊บเดียวเฮียสตีฟก็กลายเป็น top sales ทำให้เคสของเรานั้นดีใจเป็นอย่างมากต่อมาวันนั้นเคสได้ชวนแก๊งเพื่อนสาวมามาร์กหน้าที่บ้านสตีฟที่กลับมาจากตีกอล์ฟก็เข้าไปโชว์หวานหนึ่งทีจูบปากกันอย่างดูดดื่มจนเพื่อนๆนั้นนั่งตัวบิดหลังไมค์เคสก็เดินมาถามสตีฟว่าเมื่อกี้คุณทำอะไรสตีฟก็บอกเล่นละครในใจอย่าบอกนะว่าเพื่อนเธอไม่ชอบคืนนั้นสตีฟกับเคสก็ออกไปดินเนอร์กับเพื่อนบ้านที่ร้านอาหารสุดหรูแต่แล้วอยู่ๆก็มีคนเข้ามาทักสตีฟพร้อมกับนามสกุลเก่าเขาก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเพราะว่าเดี๋ยวแผนแตกแล้วก็รีบให้พนักงานมาเอาตัวเขาออกไปและเมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าเหล่าลูกๆกำมะลอนั้นยังไม่กลับมาจากทำงานเคสบ่นกับสตีฟว่าอดเป็นห่วงเจนไม่ได้ไม่รู้ว่านิสัยร่านผู้ชายของเธอนั้นเปลี่ยนไปหรือยังบอกได้เลยว่ายังเพราะหนังตัดมาอีน้องเจนก็มาอยู่ที่ท่าเรือยอชต์กำลังมาออดออดกับเฮียอเล็กเจ้าของเรือที่เจอที่งานปาร์ตี้ทางด้านสตีฟก็พูดให้เคสฟังว่าถึงงานนี้เราจะแกล้งเป็นได้ทุกอย่างแต่อย่างเดียวที่เป็นไม่ได้นั่นก็คือตัวเราเองสตีฟก็จูบเคสเพราะว่าเขารู้สึกดีกับเธอแต่เคสก็ดูเหมือนจะเป็นสาวที่ยึดมั่นในงานเธอจึงปฏิเสธเขาและเก็บกดความรู้สึกดีๆไว้ วันต่อมาสตีฟไปที่สนามกอล์ฟและเห็นว่าแลลี่นั้นออกรถใหม่เพราะเขาเห็นสตีฟเป็นตัวอย่างวันต่อมาเคซีก็กลับมาประชุมทีมกับพวกเขาอีกครั้งเธอมาพร้อมกับสินค้าของลูกค้าเพื่อต้อนรับเทศกาลที่จะมาถึงยิ่งไปกว่านั้นเคซียังมอบรถสปอร์ต R8 ไว้ให้กับสตีฟตอบแทนที่เขาทำยอดดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาสตีฟลองเข้าไปนั่งดูตอนนั้นไอ้แลลี่ข้างบ้านก็ขับรถมาพอดีพอได้เห็นสตีฟที่ออกรถใหม่ได้เท่กว่า cool กว่าแลลี่ก็ถึงกับเซ็งไปเลยต่อมาวันนั้นเคก็ได้รู้ว่าตอนนี้ทีมของเธอนั้นได้เป็นที่หนึ่งของทุกหน่วยทำให้เธอนั้นดีใจมากกับความพยายามที่ผ่านมาคืนนั้นสตีฟกับเคก็ได้ไปเดทกันและดูเหมือนคืนนี้เคก็จะยอมเปิดทางให้สตีฟมากขึ้นแล้วทางด้านไอ้หนุ่มมิกก็ไปที่งานปาร์ตี้พร้อมกับหิ้วผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นน้ำผลไม้ผสมแอลกอฮอล์ไปด้วยสาวนาโอมิก็แดกเข้าไปจนเมาแอตอนนั้นเองก็มีไอ้หนุ่มคนนึงมาชวนมิกคุยบอกว่ารถสปอร์ตนายมันเท่และอยากลองขับจะได้ไหมมิกก็บอกไม่มีปัญหาแล้วก็พามันออกไปลองขับนาโอมิเห็นมันออกไปจากงานไม่บอกลาก็เลยขับรถตามไปและด้วยความเมาคืนนั้นเธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุส่วนมิกก็ได้พยายามจูบกับเพื่อนชายหนุ่มคนนั้นแต่เพื่อนมันก็ตกใจแล้วก็บอกกูไม่ได้เป็นเกย์แถมยังโมโหสอกหน้าไอ้มิกไปหลายทีเช้าวันต่อมาเราก็จะเห็นว่าที่บ้านของแรลี่ซัมเมอร์เมียของเขานั้นกำลังปวดหัวเพราะว่าตอนนี้เงินแทบจะหมดบัญชีพอพวกเขานั้นใช้จ่ายแบบเกินตัวแถมยังขายของไม่ค่อยได้ทางด้านบ้านของสตีฟตอนนั้นก็มีตำรวจมาหาพร้อมกับบอกว่าเมื่อคืนสาวที่ชื่อนาโอมิประสบอุบัติเหตุและได้มีรายงานว่ามิกลูกชายของพวกคุณได้นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปแจกจ่ายให้กับเยาวชนเคสได้แก้สถานการณ์และตำรวจก็กลับไปทั้ง4คนก็มาประชุมทีมกันแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่อีน้องเจนก็มาล้อมิกเรื่องที่เขานั้นเป็นเกย์มิกบอกถึงกูจะเป็นเกย์กูก็ไม่ร่านแบบมึงดูเหมือนว่าปัญหานี้จะบานปลายใหญ่หลวงถ้าหากทางบริษัทรู้เข้าครอบครัวมาปลอมนี้ก็จะถูกยุบแน่ๆสตีฟพยายามบอกเคสให้ใจเย็นๆพวกเรามาช่วยกันคิดเพราะว่าพวกเรานั้นครอบครัวเดียวกันแต่เคสก็บอกว่าไม่มีครอบครัวที่ไหนทั้งนั้นเรามันแค่เพื่อนร่วมงานทางด้านน้องเจนก็รีบกลับไปหาผัวของเธอแต่คนที่รออยู่กลับเป็นเมียหลวงอีเมียหลวงก็ด่าบอกว่ามึงมันแค่ของเล่นตอนนี้หมดเวลาเล่นสนุกแล้วไสหัวไปซะทางด้านเคสตอนนั้นกำลังเครียดแต่สตีฟก็ตามมาปลอบถึงห้องนอนสตีฟพยายามปลอบเธอจนเธอนั้นรู้สึกดีสายตาสองคน spark joy แล้วก็ชิกกระปั๊มปั๊มกันเรียบร้อยจากนั้นเจนที่โดนทิ้งก็ตามให้เคสนั้นไปรับและดูเหมือนตอนนี้ทุกคนก็จะมีปัญหาของตัวเองเช้าวันต่อมาขณะที่สตีฟกำลังวิ่งจ็อกกิ้งเคซีก็ได้แอบมาพบเขาอย่างลับๆเธอบอกกับสตีฟว่าให้สตีฟนั้นย้ายหน่วยซะเพราะว่าเขาเป็นนักขายฝีมือดีแต่ตอนนี้หน่วยของเคสนั้นมีปัญหาแต่สตีฟก็ปฏิเสธเพราะว่าเขาคิดว่าครอบครัวนี้จะกลับมาได้คืนนั้นที่บ้านของแลลี่กับซัมเมอร์ทั้งคู่ได้จัดงานปาร์ตี้เพื่อให้ซัมเมอร์นั้นได้เสนอขายของแต่สตีฟก็เห็นว่าแลลี่นั้นดูเครียดแลลี่จึงบอกกับสตีฟว่าบ้านเขากำลังจะถูกยึดโดยที่เขาไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับเมียเพราะเขาอยากให้เธอนั้นมีแต่ความสุขสตีฟเห็นใจแลลี่เป็นอย่างมากเขาพยายามบอกให้แลลี่เอาทุกอย่างไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้แต่แลลี่ที่กำลังเมาก็หาว่าสตีฟนั้นดูถูกเขาสตีฟพยายามจะอธิบายว่าของที่บ้านเขาไม่ได้ซื้อมาตอนนั้นเคสเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินมาห้ามไม่ให้เขาพูดคืนนั้นสตีฟก็บ่นให้เคสฟังว่าเขารู้สึกผิดที่ทำให้แลลี่นั้นต้องเป็นหนี้เช้าวันต่อมาซัมเมอร์ตื่นขึ้นเดินลงมาตามหาแลลี่ก็ไม่พบเห็นแต่ใบแจ้งหนี้มากมายที่เขาซ่อนมาโดยตลอดสุดท้ายซัมเมอร์ก็ต้องตกใจ เมื่อได้เห็นว่าแลลี่นั้นฆ่าตัวตายสตีฟรีบโดดลงไปช่วยเขาขึ้นจากน้ำแต่ดูเหมือนก็จะสายไปซะแล้วตอนนี้สตีฟทนไม่ไหวแล้วแล้วคิดว่าเขาเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดเขาจึงป่าวประกาศตะโกนบอกความจริงกับทุกคนว่าจริงๆแล้วครอบครัวของพวกเขานั้นเป็นครอบครัวกำมะลอถูกบริษัทจ้างมาใช้สินค้าต่างๆให้พวกคุณนั้นรู้สึกอยากได้อยากมีเคทเห็นท่าไม่ดีจึงเรียกเจนกับมิกให้ขับรถหนีไปด้วยกันและดูเหมือนนี่ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของครอบครัวกำมะลอครอบครัวนี้ตำรวจก็ได้มาสอบปากคำว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันเป็นยังไงไม่นานเคซีก็ได้มาบอกกับสตีฟว่าตอนนี้เคทได้ไปรับงานใหม่แล้วเธอได้ชวนสตีฟให้ทำงานต่อแต่สตีฟก็ปฏิเสธจากนั้นหนังตัดมาเราก็จะได้เห็นว่าเคทเจนและมิกก็ได้ไปสร้างครอบครัวกำมะลอกับพ่อคนใหม่และกำลังหลอกโชว์ชีวิตสุดหรูให้กับเพื่อนบ้านอยู่เหมือนเดิมแต่แล้วตอนนั้นสตีฟก็ได้ตามมาหาเธอที่บ้านเขามาถามเธอว่าเรื่องของเราจะจบกันแบบนี้จริงๆหรออีผัวใหม่เดินมาถามเคทว่าคนนี้เป็นใครสตีฟก็บอกไม่ต้องเล่นตามบทแล้วกูเป็นผัวเก่าเธอเขาก็เลยปล่อยให้ทั้งคู่นั้นคุยกัน2คนสตีฟนั้นขอร้องให้เคทนั้นหยุดทำงานนี้และออกไปมีชีวิตจริงๆกับเขาสักทีแต่เคทก็ต้องปฏิเสธเพราะว่าเธอนั้นยังสับสนสตีฟได้เดินจากมาพร้อมกับคืนรถบริษัทไว้ให้กับมิกคืนนั้นดูเหมือนเคทจะคิดหนักเจนก็มาบอกกับเคทว่าอย่างน้อยเขาก็กลับมาหาคุณสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าขณะที่สตีฟเดินอยู่ริมถนนตอนนั้นเองเคทก็ขับรถมารับเขาเพราะว่าเธอตัดสินใจได้แล้วว่าเธออยากจะใช้ชีวิตจริงๆกับเขาสักทีและหนังเรื่อง The Johnson Family ลวงโลกก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้คงสะท้อนสังคมในยุคปัจจุบันได้ไม่มากก็น้อยในยุคที่คนเราซื้อกระเป๋าไม่ได้ไว้ใส่ของแต่ไว้อวดรถไม่ได้มีไว้ขับอย่างเดียวแต่มีไว้อัพสถานะทางสังคมไหนจะเหล่าคอนเทนต์อวดร่ำอวดรวยผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่อยากให้เพื่อนๆเสพอย่างมีสติเพราะจริงๆแล้วสิ่งของวัตถุเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับความสุขก็อย่าไล่ตามวัตถุจนลืมสิ่งสำคัญต่างๆในชีวิตก็แล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Joneses ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2009 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.4 คะแนนถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใกล้จะถึง1ล้าน sub แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงหนมก็ donate กันเข้ามาได้แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา